คือมันก็อาจจะมีช่วงหนึ่งนะที่เด็กผีรู้สึกว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ยคงจะไม่เหมาะกับการเป็นกัปตันทีม จากภาษากายที่เจ้าตัวชอบหงุดหงิดโดยไม่จำเป็น ไม่ค่อยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมสักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายเขาก็พิสูจน์ตัวเองก้าวขึ้นมาเป็นทุกอย่างให้แมนยูจนขาดไม่ได้อีก ซึ่งล่าสุดบรูโน่ก็ยังโชว์ความเป็นผู้นำของตัวเองด้วยการให้สัมภาษณ์แบบโคตรจะเท่เอาไว้แบบนี้ครับ โดยบรูโน่ เฟร์นันเดสบอกว่าผมหวังว่าปีหน้าชื่อของผมจะไม่ถูกพูดถึง สิ่งที่ผมต้องการที่สุดนะหรอ ผมยังพูดเล่นกับเซิร์กซี่อยู่เลยวันก่อน เราคุยกันเรื่องรางวัลนักเตะแห่งปี แล้วทุกคนก็แบบว่าใครจะได้รางวัลนักเตะแห่งปีปีนี้นะ ผมเลยพูดไปว่าหวังว่าปีหน้าชื่อของผมจะไม่แม้แต่ถูกพูดถึงเลยด้วยซ้ำ ทั้งที่สามารถทำผลงานได้เหมือนกับปีนี้แต่จะไม่มีใครพูดถึงชื่อผมในฐานะผู้ชิงรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี เพราะถ้ามันเป็นแบบนั้นก็หมายความว่าอามัดจะก้าวขึ้นมา กานาโชจะก้าวขึ้นมา ฮอยลุนจะก้าวขึ้นมา ถ้าพวกเขาเริ่มทำประตู แอสซิสต์ วิ่งไล่บอลและเข้าสกัด พวกเขาก็ควรจะเป็นคนที่ได้รับความสนใจแทนผม ซึ่งผมจะดีใจที่สุดในโลกเลย ผมอยู่ตรงนี้เพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมเสมอ ช่วยให้พวกเขางัดฟอร์มที่ดีที่สุดออกมานั่นคือสิ่งเดียวที่ผมอยากทำ ผมรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ผมช่วยให้พวกเขาเล่นเต็มศักยภาพได้สำเร็จ ทีมของเราก็จะดีขึ้น เป็นยังไง เด็กผี หืม กัปตันหนวดของพวกเรา โอ้โห ให้สัมภาษณ์แบบ แบบเท่จริงอ่ะ โคตรเท่เลย แล้วบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ในครั้งนี้ มัน มันแสดงให้เห็นเลยว่า เขาโตขึ้น เขามีภาวะในการเป็นผู้นำของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากขึ้นแบบมากขึ้นน่าจะถึงจุดสูงที่สุดแล้วอะ ถึงขั้นให้สัมภาษณ์บอกว่า โอ้ย ไม่ต้องมีใครพูดถึงผมหรอก เดี๋ยวผมช่วยทีมเอง ช่วยเพื่อนๆเอง ขอให้ทุกคนเนี่ยมันดีขึ้น แล้วก็ถูกพูดถึงแทนผม ผมก็จะดีใจที่สุดในโลกเลย โอ้โห คืออย่างที่พี่อ้นบอกไปนะ ในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ว่า ซีซั่นเนี้ย แมนยู มันย่ำแย่จริงๆ มันเละเทะจริงๆ โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีก แล้วถ้าหากฤดูกาลนี้ไม่มีบรูโน่ เฟร์นันเดส คอยเป็นกัปตันทีม คอยกระตุ้นเพื่อน คอยทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ทีมเนี่ย นึกไม่ออกเหมือนกันนะ ว่าแมนยูเราเนี่ยจะไปอยู่จุดไหน เผลอๆเนี่ย มันอาจจะถึงขั้นต้องมาลุ้นหนีตกชั้นเอาในนัดสุดท้ายก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ แต่มันยิ่งชัดเจนที่สุดเลยว่า สี่ ห้า ปีหลังตั้งแต่บรูโน่ย้ายมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย เขาคือหัวใจสำคัญ เขาคือคนที่ แมนยูณปัจจุบันขาดไม่ได้จริงๆ ใช่ครับ เขาจะแก่ไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งเราก็ต้องหาคนมาแทน แต่ณตอนนี้ ยังไม่มีใครแทนเขาได้จริงๆ ใครมันจะไปแทนบรูโน่ได้วะ ขาดบรูโน่ไปสักคนเนี่ย เป็นตัวสำรองไปแป๊บเดียวเนี่ย โอ้โห เกมในสนามนี่ ไม่เป็นไม่เป็นโลเป็นพายกันเลยอ่ะ นักเตะก้มหน้าก้มตาเล่นกันไร้ทิศทางไม่มีใครคอยกระตุ้นไม่มีใครสั่งอะไรเลย เพราะฉะนั้น ต่อให้ทีมจากซาอุจะยื่นข้อเสนอมา หนักหนาสาหัสขนาดไหนจะได้ค่าเหนื่อยสูงเพียงใด ผู้บริหารด้านฟุตบอล ของเซอร์จิมแรดคลิฟต้องรั้งบรูโน่ เฟร์นันเดสเอาไว้ได้จนกว่าจะหาคนที่เหมาะสมมาแทน ถ้ามันไม่มีจริงๆเนี่ยบรูโน่เนี่ย มันจะหนักเอาหน้าฤดูกาลหน้ามันยังลูกผีลูกคนอยู่ เด็กผีคิดเห็นยังไง การมีบรูโน่อยู่กับทีมต่อไปกับการไม่มีบรูโน่ ตลอดไปอะไรดีกว่ากันก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับดูจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดหัวใจให้แฟนผีไร้ขนด้วยนะ